ไข่เจียวชะอม ปลาทูตัวใหญ่
เขาไม่กินหนัก สวัสดีครับ
ๆไอติมกินอะไร
นี่ครับ แคบหมู อืมหน่อย
อืม โอ
อุ้ย้
ย <laughs> ตัวประ
อันนี้ครับ
ตัวประกอบ
อันนี้ครับบะหมี่โอ้ดู
เออซดเลยลูก
อือหือ
อืม คุณกินบะหมี่ครับส่วนแม่กิน
บะหมี่
อืม
อืมเดี๋ยว อืม
อืม กะปิ หนองใต้ตำจ้ะ
อืม
เค็มเค็ม
อ่า
เค็มไหม
อันนี้ผักอะไร
ไม่เค็มอร่อย
ผักอะไร
ถั่วฝักยาว
อ๋อ
อืม
อี
อืม
ไปแล้วนะ
ไข่เจียวชะอม ปลาทูตัวใหญ่
เขาไม่กินหนักมาเล่น
ๆมา
อะไรอะไรที่ตักให้
บ่เข้มดอกจาเวาเหรียญซื้อๆมา อืมอืม
แม่ครับถ้าปุกินไม่หมดล่ะ กินเส้นไม่หมดอ่ะ กินหมูไม่หมด
กินหมดให้หมด
พูดพร้อมกันแล้วด้วย
อืม อืม
อืม
อืม
โอ้ตัวใหญ่
มีอีกหนึ่งอย่างอันนี้ไข่ยังเกาะ ไข่ใหญ่นี่
ๆไม่จะ
ไข่ปลาเหรอ
แล้วไม่จะถามตีทำไมผมไม่รู้
อืม <laughs> เนี่ย
อืม
เธอนำมาฝาก ใครเอามาฝากคุณ
อืมครูแบงค์
คุณแบงค์เอามาฝาก อืม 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 ไม่รู้ไข่ปลาอะไรแต่ว่าแซ่บ ไข่ปลาอย่างเหรอลืมถาม แซ่บดิ
เอาหมูแบบอันใหญ่ๆเลย
อืม
หมูแบบเยอะๆเยอะ ทำน้องไว้
กินกันแบบบ้านๆ อืม ไพ่มัก <laughs> ไม่เป็นไรไพ่มักที่เป็นแบบนี้ฝากกดติดตามแม่เจี๊ยบแม่เด้อจ้าตามยำตามแม่มากินข้าวนำกัน